สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นเครื่อง KOMATSU สี่สูบ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ อันนี้เป็นการกดบุ้งกี่เทสนะคะ สนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ อ่ะ ไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ตัวบุ้งกี่นะ คันนี้จะเป็นเลี้ยวเอวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ